จากคำถามความรักจำนวนมากนะคะที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจเต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเราสวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์
สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันแล้ว
สวัสดีค่ะ
พี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เป็น อี พี ที่ ห้าสิบสี่ แล้วพี่อ้อย
นี่เรื่องความรักเราคุยกันไม่จบจริงๆนะคะพี่ฉอดเนาะคือเพราะความรักมันไม่มีสูตรมั้งเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพยายามจะเซตสูตรขึ้นมาทำตามสูตรอ้าวทำไมความรักไม่รอดเราก็เลยต้องมานั่งคุยกันอยู่แบบนี้เรื่อยๆค่ะเอาประสบการณ์จริงสอนกับประสบการณ์จริงหาวิธีคิดจากชีวิตของคนอื่นๆกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ เป็นหัวข้อที่แบบ โอ้ โลกปัจจุบันจริงๆเลย
มากๆ
รักพังเพราะโลกออนไลน์
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย เราจะไม่มีปัญหากับสิ่งนี้จริงๆรุ่นพ่อรุ่นแม่เราเนี่ยไม่ต้องเดือดร้อนกับเรื่องนี้เลย
ใช่
แต่ว่าวันนี้ค่ะ
ค่ะ
โลกออนไลน์มีอิทธิพลเหลือเกินกับชีวิตและความเป็นไปของพวกเราเนอะ รวมถึงความรักด้วย
ค่ะ
บางทีเราก็เลยอาจจะเจอว่า อ้าว ความรักเรามาพัง เพราะว่าโลกออนไลน์นี่แหละเนาะ
มันทำให้มีปัญหาเยอะขึ้นจริงๆนะคะคือไม่ได้แบบว่าจะไปกล่าวหาโซเชียลนะแต่โซเชียลทำให้คนสองคนมาเจอกันง่ายขึ้นและทำให้คนสองคนที่มาเจอกันรับผิดชอบความรู้สึกต่อกันน้อยลง
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
และโซเชียลก็เป็นแหล่งรวมของความคิดเห็น
ค่ะ
มากมายหลากหลาย
ค่ะ
บางคนคิดทั้งที่ยังไม่เห็น
ใช่
<laughs> แล้วก็แสดงความคิดเห็นโดยที่ยังไม่เคยได้เห็นเลยว่าความจริงมันเป็นยังไงแล้วมันก็โกลาหลอลหม่านสับสนกันไปหมด
ค่ะ
เราก็เข้าไปเราก็ไปอ่านอ่านอ่านอะไรกันเต็มไปหมดเลย แล้วบางทีเราก็เอาสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ค่ะ อืม
มาหลอนกับชีวิตเราหรือว่าใช้กับชีวิตตัวเอง ซึ่งก็ยิ่งพังไปกันใหญ่
ใช่
นะคะ
ค่ะน้องรินค่ะฝากคำถามเข้ามาหนูอยากปรึกษาเรื่องความรักคือแฟนหนูเนี่ยอยู่กินด้วยกันมาสองปีกว่าปีแรกที่อยู่ด้วยกันเขาดีมากนะคะเอาใจใส่หนูทุกอย่างขี้หึงขี้หวงพอเข้ามาปีที่สองเขาติดเกมค่ะไม่สนใจหนูเลยพูดจาไม่ดีไม่ถนอมน้ำใจเวลาทะเลาะกันเขาชอบทำร้ายร่างกายหนูอยู่มาวันหนึ่งหนูให้เขาเลือกระหว่างเกมกับหนูแต่เขาไม่เลือกเขาบอกว่าถ้าไม่พอใจที่จะอยู่ก็เลิกหนูควรทำยังไงดีคะ
ค่ะ ต้องถอดรหัสก่อนน้องริน
ค่ะ
เอาจริงๆพี่ว่าไอ้ปีแรกที่บอกว่าดีมากนั่นน่ะ ยังไม่เป็นตัวจริงเขาอะ ไอ้ปีสองเนี่ยพี่ว่าตัวตนจริงๆของเขาเริ่มออกมาละ
อืม ใช่ ค่ะ
งั้นเนี่ยค่ะ ตัวจริงๆของเขาเป็นแบบนี้แหละนะคะ กับอันนึงที่หนูบอกว่าให้เลือกระหว่างเกมกับหนูแต่เขาไม่เลือก การที่เขาไม่เลือกแปลว่าเขาเลือกแล้วเนอะ
ค่ะและการที่เขาบอกว่าถ้าไม่พอใจที่ที่จะอยู่ก็เลิกไปพี่ว่าเขาเลือกเกม
นั่นไง ชัดมากเลยอะ
เขาไม่ได้เลือกหนู
คือถ้าเขาเลือกเรื่องน้องอะ เขาก็ตอบมาตรงๆเลยว่าเลือกน้องก็จบแล้ว แต่พอเขาพูดอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเห็นได้ชัดมากเลยว่าเขาไม่ได้เลือกเรา แต่เขาขี้เกียจพูดออกมาตรงๆเท่านั้นเอง
ค่ะแต่ทั้งหมดนะไม่ว่าเขาจะเลือกเกมหรืออะไรก็ตามทีพี่ถือที่สุดคือการทำร้ายร่างกาย
อืม
เรามีพ่อมีแม่นะคะ เราเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่พ่อแม่ถนอมร่างกายมาแทบตาย เขาเป็นใครเขามาตบตีตบตีอะ และถ้าเกิดว่าการทำร้ายร่างกายของเขา เขาทำได้หนึ่งครั้ง มันจะหนักขึ้นเรื่อยๆ และการทำร้ายร่างกายเรา เขาไม่แคร์ด้วยซ้ำว่าน้องจะเจ็บหรือเปล่า คนรักกันไม่ทำร้ายกัน แต่ถ้าเขาทำร้ายเราได้ เขาไม่เห็นแคร์เลยว่าน้องจะเจ็บปวดขนาดไหน พี่ถือว่าเขาไม่รัก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไม่รักกันขนาดนี้ไปอยู่ไกลๆ จะไปอยู่กับเกมหรือไปอยู่กับใคร ช่วยไปอยู่ไกลๆเลย ลมหายใจของเรามันสั้นมากนะคะน้องคะ หายใจเข้าแล้วหายใจออกไม่ได้ก็จบแล้ว
ค่ะ
ทำไมต้องเสี่ยงกับการที่จะไม่มีลมหายใจจากการอยู่ใกล้ๆ และไม่รู้ว่าเขาจะทำร้ายเราถึงชีวิตเมื่อไหร่
อืม เวลาคนรักกันต้องทะนุถนอมกันนะคะ
อืม ค่ะ
ทั้งถนอมทั้งร่างกาย แล้วก็ถนอมทั้งจิตใจด้วยเนาะ แต่ถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้ เราก็พอจะสรุปได้แหละว่า เขาไม่ได้รักเรามากพอ
ค่ะ
เนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้หนูยังตั้งคำถามเหมือนกับที่หลาย ๆ คนนะคะ ที่เวลาคุยกันเข้ามากับพี่อ้อยพี่ฉอด เราก็ต้องสรุปสุดท้ายว่าหนูควรทำยังไงดีคะ
อืมค่ะ
ตอนเนี้ยหนูคงฟังพี่เรารู้แล้วว่าควรทำยังไงดี แต่ตอนนี้หนูต้องทำให้ได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
น้องจันนภาค่ะ บอกว่าแฟนหนูชอบคุยกับผู้หญิงทาง Facebook ทาง ไลน์ พอจับได้เขาก็บอกไม่มีอะไร คือเขาเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว แต่หนูก็ทำใจไม่ได้ จนมา ก็ต้องทำใจไม่ได้นะน้องไม่ควรทำใจได้
ใช่ค่ะ
จนมาอีกครั้งเขาชอบมองเด็กข้างบ้าน แล้วแฟนหนูก็ไปขอน้องเขาเป็นเพื่อนใน Facebook หนูจับได้หนูเลยบล็อก จนอีกวันแฟนก็ไปขอเขาเป็นเพื่อนอีก แต่เขาบอกว่าไม่ได้ชอบนะ น้องผู้หญิงก็รับแฟนหนูเป็นเพื่อน แต่กลับไม่ยอมรับหนูเป็นเพื่อน ตอนนี้หนูคิดเยอะจนเครียดไม่รู้จะยังไงต่อ
เออ
หนูเคยบอกเลิกกับเขาหลายรอบ แต่เขาก็เฉยๆเหมือนไม่รับรู้ หนูจะยอมแพ้หรือสู้ต่อดีคะพี่อ้อยพี่ฉอด
หนูจะสู้เพื่อเอาอะไรล่ะคะ หนูคิดว่าเขาเป็นรางวัลควรค่ามากพอที่จะทำให้การสู้ของหนูเนี่ย แหม ถ้าหนูชนะหนูจะได้เขาไปเป็นรางวัลหรือ
อืม
พี่ว่าเขาไม่ใช่
ค่ะ
เขาไม่ได้สูงค่าจะเป็นรางวัลได้เลย และที่สุดแล้วไม่ว่าน้องผู้หญิงคนนั้นจะรับแอดแฟนเราหรือไม่รับเรา สำคัญคือแฟนเราเนี่ยดูเหมือนหาโอกาสให้ตัวเองไปทั่วเลยนะ เดี๋ยวก็คุยกับผู้หญิงทาง Facebook ทาง ไลน์ จับได้ก็บอกไม่มีอะไร คราวนี้เด็กข้างบ้าน แปลว่าหนึ่งเขาไม่เคยอยากจะหยุดที่เราเลยหรือคะ
อืม
เวลาน้องรักเขาอะน้องไปคุยกับใครเลี่ยราดแบบนี้ปะล่ะ พี่ว่าไม่ แต่ทำไมเขาสามารถมีโอกาสเมื่อไหร่ เขาจะสามารถไปคุยกับคนนั้นคนนี้ได้ตลอด เขาไม่ห่วงหรอคะว่าหนูจะรู้สึกยังไง และถ้าคนเรานะ ไม่ห่วงเลยว่าคนใกล้ๆจะรู้สึกยังไง แปลได้ว่าไม่รักนะคะ
อืม
อืม
หนูอาจจะเคยบอกเลิกกับเขาแล้วเขาเฉยๆ
ค่ะ
ด้วยความที่หนูก็ไม่ได้อยากเลิกกับเขาจริงแหละ หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเห็นไหมคะ
อืม
หนูบอกเลิกกับเขาแล้วอ่ะ เขาก็ยังเฉยๆเลย แปลว่าเรากำลังคิดเข้าข้างตัวเองอยู่
ค่ะ
ถ้าหนูบอกเลิกกับเขา เขาเคยไหมคะ ที่จะแบบอ้อนวอน เคยไหมที่จะสัญญา
อืม
บอกว่าต่อไปนี้จะไม่ทำตัวไม่ดีอีกแล้ว
ค่ะ
เคยไหมที่เขาจะบอกว่าพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้หนูอยู่ต่อ ไม่เห็นทำอะไรเลย
เฉยๆ
เฉยๆ แล้วหนูก็ยังอยู่ต่อด้วย
เอ่อค่ะ พี่ว่าเฉยๆของเขาว่ามันแปลได้ว่า พอเราบอกบอกเลิกเขาเฉยๆแปลว่า อ๋อ โอเค
อืม อยากอยู่ก็อยู่ อยากไปก็ไป
มันคือแค่นี้นะเราแปลความไอ้คำว่าเฉยๆของเขาว่าอะไรเพราะฉะนั้นวันนี้อยู่ที่หนูค่ะหนูบอกจะยอมแพ้หรือสู้ต่อดีพี่ว่าตอนนี้ไม่แน่ยอมแพ้หนูอาจจะชนะก็ได้นะคะคือพอเถอะไม่เอาแล้ว
อืมยอมแพ้เถอะ
ยอมแพ้เถอะแล้วคราวนี้หนูจะชนะอย่างใสๆเลยแต่ถ้าหนูยังพยายามจะไปสู้ไป
หนูอาจจะแพ้
ไปยื้อคนหลายใจไว้ใกล้ตัวไปยื้อคนหลายใจให้อยู่ทรมานฉันต่อไปอีกนิดนึงอีกนิดนึงมีแต่แพ้กับแพ้นะคะนะเพราะเป็นคนที่เรารักพี่เข้าใจเราเดินออกจากชีวิตเขายากค่ะแต่น้องต้องดูนะคะว่าถ้าเดินหน้าต่อไปแล้วทุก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 เหมือนเราเห็นข้างหน้าว่าเป็นทางตกเหวแน่ๆหนูจะเดินหลับตาแล้วก็โดดลงเหวหรืออย่างน้อยถ้าเรามองเห็นเราน่าจะเลี่ยงสักนิดอยู่กับใครแล้วทุกข์ก็ต้องแยกย้ายไปมีความสุขที่อื่นนะคะนะคะ
ค่ะ น้องเปรมกมลค่ะ น้องบอกว่าหนูควรอยู่หรือควรหนีไปดีคะ คือแฟนหนูทุกวันนี้หนูไม่รู้เลยว่าเขารักหนูไหม ตัวอยู่ด้วยกันก็จริง แต่เขาไม่ค่อยมีเวลาให้ สนใจแต่เกม เล่นแต่โลกโซเชียล พอหนูพูดอะไรนิดหน่อยเขาก็หาว่าเรางี่เง่าหาเรื่องทะเลาะ แต่บางครั้งหนูก็จับได้ว่าเขาคุยกับผู้หญิงคนอื่น แต่เขาก็ไม่ยอมรับ ทุกวันนี้มันมีทุกข์มากกว่าสุขแล้วค่ะ จะเดินออกมาก็ทำใจไม่ได้ อยู่ไปวันๆ ก็รู้สึกตัวเองไม่มีค่าอะไร ท้อมากๆค่ะ
อืม ควรอยู่หรือหนีไปดีพี่ว่าตอนนี้ ยังไม่ต้องเดินหน้าหรือถอยหลังอ่ะยืนให้ได้ก่อนก็ยังดีแฟนสนใจเกมค่ะเขามีเวลาให้กับสิ่งอื่นแต่ไม่มีเวลาให้กับเราคนเรามียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันทุกคนนะคะแต่เวลาที่เราใส่ใจสิ่งไหนเรามักจะมีเวลาให้กับสิ่งนั้นการที่เขาไม่มีเวลาให้เราแปลว่าความใส่ใจของเขาก็น้อยลงทุกทีนะนะคะเมื่อมีความทุกข์มากกว่าความสุขต้องผลักดันตัวเองให้ไปหาความสุขไกลๆเขาอะค่ะแต่น้องบอกว่าเดินเดินออกมาก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะก็ต้องอยู่ต่อค่ะมันมีแค่สองทาง
<chuckles> ค่ะ
อยู่ต่อให้เจ็บที่สุดอยู่ต่อให้ทนไม่ได้ถึงที่สุดแล้วถึงวันนั้นพี่ว่าทุกคนคงจะหยุดเพื่อตัวของเราเองบ้าง
อืม เพราะพี่มองไม่เห็นทางเลยจริงๆนะ ว่าการอยู่ต่อของเราอ่ะ
ค่ะ
เขาจะหันมาเห็นคุณค่า แล้วก็กลับมาเป็นคนแบบดีงามอย่างที่เราอยากได้ ไม่สนใจเรื่องเกมโซเชียล
อืม
แล้วก็ไม่คุยกับผู้หญิงอื่น จริงเหรอเขาจะเปลี่ยนแปลงได้แบบเป็นเรื่องมหัศจรรย์ขนาดนั้นจริงเหรอ
ค่ะ
ด้วยอะไร ด้วยแรงบันดาลใจอันไหนเหรอ เพราะว่าที่ผ่านมาเขาก็มีน้องมาตลอด
ค่ะ
เขาก็ไม่เคยเห็นคุณค่าของน้องเลย งั้นการที่น้องจะอยู่ต่อหรือจะไป เขาก็ไม่ได้อะไรสักหน่อย งั้นอะไรคะ จะเป็นสิ่งที่น้องคาดหวังได้ว่าเขาจะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเรา มันหาไม่เจอเลยนะ งั้นจะอยู่หรือจะไปก็ได้ค่ะแต่ต้องเข้าใจก่อนนะว่าอยู่ก็ไม่ได้อะไร
ค่ะ
แต่ไปเนี่ยยังมีโอกาสอย่างน้อยที่สุดก็ไปมีความสุขไกลๆอย่างที่พี่อ้อยว่า
อืม ค่ะ
แต่อยู่ตรงนี้ก็อยู่กับความทุกข์ไปเรื่อยๆ ถ้าเห็นแบบนี้แล้วมีข้อสรุปแบบนี้แล้ว ตัดสินใจเลยน้อง ตัดสินใจเองเลยว่าจะเอายังไง
ค่ะ
แต่ตัดสินใจแล้วก็รู้นะคะว่าอ๋อ ฉันตัดสินใจอยู่กับความทุกข์และอย่าบ่นนะ ก็อยู่กับความทุกข์ไง
<chuckles>
ก็ตัดสินใจเลือกความทุกข์
ค่ะ
ก็ต้องอยู่กับความทุกข์ไปแบบนั้น
ค่ะนะคะน้องปอค่ะบอกว่าสามีติดการพนันออนไลน์เป็นหนี้โดยที่เราไม่รู้รวมๆแล้ว
ค่ะ
ห้าแสน กว่าบาทโห เราก็ต้องช่วยเขา ตัดสินใจขายรถยนต์เพื่อเอามาช่วยใช้หนี้ แต่เขาไม่เคยเห็นความดีของเราเลยค่ะ พอหนี้หมดเขาก็มีนิสัยเดิม ติดผู้หญิงนอกใจเราเหมือนแต่ก่อน แต่ครั้งล่าสุดนี้ดันเป็นผู้หญิงที่เป็นเพื่อนเรา ทำงานที่เดียวกัน แต่เขาก็ยังแอบไปมีอะไรกับสามีเรา มันจุกอกไปหมดเลยค่ะพี่ ควรทำยังไงดีคะ
อืม
โอ้ การติดเกมออนไลน์นะ
ค่ะ
แล้วแบบโหเราใช้เงินตั้ง ห้าแสน น่ะ น้องคิดดูสิคะ ถ้าเขาเป็นคนดี เอาแค่ว่าไม่ต้องเป็นคนดีมากมายนะคะ เอาแค่ไม่เล่น ไม่เล่นการพนันน่ะ ห้าแสน เนี้ยคือรถที่น้องสามารถใช้ดูแลตัวเอง
อืม
อำนวยความสะดวกให้เราและคนที่เรารัก แต่น้องเอาไปขายเพื่อเอาเงินไปช่วยเขา และนี่คือสิ่งที่เขาทำ นอกใจไปกับคนรอบตัว ฟังจากคำถามเหมือนน้องกำลังตำหนิผู้หญิงที่เป็นผู้หญิงที่เป็นเพื่อนเรา แต่แย่งสามีเรา คนที่น้องควรตำหนิอีกคนคือคนกลาง คือสามีเราค่ะสามีเราที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของการช่วยกัน ไม่เคยเห็นคุณค่าของผู้หญิงคนหนึ่งที่พร้อมยอมสู้ไปกับเขา แม้ว่าในวันที่เขาตกต่ำที่สุด พอทุกอย่างเริ่มลืมตาอ้าปากได้ ย้อนกลับมาทรยศเราและทำร้ายหัวใจเราถึงที่สุด วันนี้ขอให้หายจุกไวๆนะคะแต่หลังจากนั้นน้องต้องหาวิธีการในการเดินออกจากชีวิตเขาได้แล้ว
อืม จริงน้องไม่ควรถามพี่เลยว่าทำยังไงดี เพราะจริงๆมีหลายคนนะคะ
ค่ะ
แค่ติดการพนันออนไลน์เป็นหนี้เป็นสินเนี่ย บางคนเขาตัดสินใจเลิกได้ตรงนั้นแล้ว
ค่ะ
แต่น้องยังสู้ต่ออีก อ้าวขายรถ อ้าวหาเงินไปช่วยเขา แล้วไงคะ เขาก็ยังไปนอกใจ แถมนอกใจกับคนที่เป็นเพื่อนเราในที่ทำงานเดียวกันอีก อย่างเงี้ย
อืม
มันเหมือนกับน้องมีคำตอบแล้วว่า ถ้าน้องอยู่ต่อ ถ้าน้องยอมไปเรื่อยๆ เขาก็จะทำอีก ทำอีก ทำอีกอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะไปเรื่อยๆเหมือนกัน แล้วการที่เราจะอยู่ต่อเราอยู่เพื่ออะไรลองถามตัวเองดู เนาะ อยู่ตอนนั้นก็อยู่ตอนที่ตอนที่เขาติดการพนันก็อยู่เพื่อช่วยเขา อุตส่าห์ขายรถช่วยเขา แล้วไงคะ ผลตอบแทนที่กลับมาไปหาผู้หญิง แถมเป็นผู้หญิงเป็นเพื่อนเราอีก น้องจะอยู่ต่ออีก น้องจะรอให้เขาทำอะไรน้องสุดไปถึงไหน
อืม
ถึงจะรู้ว่าตัวเองควรจะต้องทำยังไง เนาะ พี่ว่าน้องรู้ว่าต้องทำยังไงน้องปอ
ค่ะ
แต่น้องทำได้หรือเปล่า อันนี้อยู่ที่ว่าน้องรักตัวเองได้มากขนาดไหน ถ้าน้องยังรักเขามากกว่ารักตัวเอง ก็อยู่ไปแล้วก็ทำอะไรให้เขาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
แต่พี่ไม่รู้จริงๆนะว่าสุดท้ายจุดจบของน้องอะ น้องจะไม่เหลืออะไรเลยขนาดไหน นี่ นี่รถก็ไปแล้วนะคะเพื่อนก็ไปอีก
ใช่
เนาะจะต้องเสียอะไรไปอีกเพราะผู้ชายคนนี้
ค่ะ ค่ะ วันนี้ความอดทนต้องใช้กับคนที่คู่ควรนะ
อืม
และยิ่งบางคนนะคะ เจอแบบเนี้ย พี่ยิ่งอยากให้ความอดทนใช้แล้วหมดไป เลิกอดทนสักทีน้อง ให้เป็นผู้หญิงที่เห็นแก่ตัวบ้างเถอะ <laughs> บางคนต้องบอกแบบนั้นว่า
อืม
ช่วยเห็นแก่ตัวบ้างเถอะน้อง เพราะน้องเห็นแก่เขามาเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ น้องดรีมค่ะ น้องดรีมบอกว่าพี่อ้อยพี่ฉอดครับ ผมคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งมาได้เดือนกว่า ตกลงเป็นแฟนกัน แต่ผมรู้สึกเหมือนว่าเขาคบผมซ้อนกับอีกคนหนึ่งอยู่ เพราะผมไปเห็นใน Facebook เขาตั้งสถานะว่ากำลังคบกับอีกคนหนึ่ง
อ้าว
พอผมถามเขา เขาก็บอกว่าไม่ได้คุยกันแล้ว ส่วนสถานะที่ตั้งไว้ถ้าถึงเวลาเดี๋ยวจะลบเอง แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่พอใจก็ได้ เขาอนุญาตให้ผมไปคุยกับคนอื่นก็ได้ไม่ว่า ผมควรจะรอหรือตัดสินใจไปเลยครับพี่สับสนมากเลยครับตอนนี้
เชื่อไหมคะว่าคนที่นั่งฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่อ่ะคงจะเห็นคำตอบที่ชัดเจนมากเลยอะค่ะ
<chuckles> ค่ะ
นะคะรออะไรอะคะถ้าเรารอเขาบอกแล้วนะว่าไม่พอใจก็ไปคุยกับคนอื่นได้นะแปลว่าอะไรอะคำนี้ไม่ได้แปลว่ารักมากนะคะคำนี้แปลว่าเอออยากไปก็ไป
อืม แต่ว่าไม่แคร์
คือ ใช่มีเราก็ดีไม่มีเขาก็อยู่ได้ไงคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคนที่รักเรามากเลยบอกว่าไล่เราว่าเออไปคุยกับคนอื่นได้นะรอแล้วก็รอคนที่ไม่รักเราเท่าไหร่หนึ่งคนถ้าน้องยอมตัดใจแล้วเดินออกไปน้องจะได้ไม่เสียเวลาชีวิตกับคนที่ไม่เคยมีเราคนเดียวสักทีอะ
ค่ะ
นะคะ
ถ้าเขารักเรามากจริงๆอะค่ะ ทำไมถึงจะต้องไปตั้งสถานะกับคนอื่นล่ะ แล้วบอกว่าเดี๋ยวถึง่เวลา
ใช
ถึงเวลาคืออะไร
อืม
เนาะ มันไม่มีความแสดงออกตรงไหนเลยเนาะ ที่แสดงว่าเขารักเราจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน้องดรีมค่ะ ไม่ต้องสับสนเลยค่ะ เอาจริงน้องลอง ลองเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอะ
ค่ะ
ไม่มีใครสับสนกับน้องเลยนะ ตอนนี้น้องอะสับสนอยู่คนเดียว เพราะว่าคำว่าสับสนคือเรายังพยายามจะหาวิธีคิดหาอะไรสักแง่มุมสักกระติ๊ดหนึ่งเพื่อจะทำให้ได้อยู่ต่อ
อืม
แต่ในความเป็นจริงตอนนี้ค่ะ ใครก็รู้ ใครก็มองออก ว่าจริงๆเขาไม่ได้รักน้อง และอยู่ไปก็คงเหนื่อย
ค่ะ
อยู่ไปก็คงเสียใจ
ค่ะ
เนาะ
นะคะมันเป็นหยดน้ำกลางทะเลทรายอะ
อืม
และตลกดีนะคะกับคนนั้นเขาไม่ได้คุยแล้วนะแต่ตั้งสถานะเอาไว้ว่าคบกันและพอเราขอให้ลบอ๋อถ้าถึงเวลาจะลบเองเวลาอะไรอะคะหรือว่าเขาก็ยังรอกันอยู่หรือเปล่าเนาะ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เห็นคุณค่าในตัวเองนะน้องดรีมนะอยู่บนโลกความเป็นจริงพี่ก็ไม่อยากให้ใครมองโลกในแง่ร้ายแต่หลายครั้งถ้ามองโลกในแง่บวกเกินไปจนไม่อยู่ในโลกความเป็นจริงที่สุดจะกลายเป็นว่าเรานั่นแหละหลอกตัวเองเพราะเขาชัดเจนกับเราตั้งนานแล้วนะคะน้องเอมค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดคะวันก่อนแฟนหนูเข้ามาดูแชทของหนูใน Facebook คือปกติเขาไม่เคยเข้ามาดูเลยนะคะและเขาก็มาเห็นคอมเมนต์ที่หนูมาเม้นในเพจพี่อ้อยพี่ฉอด <laughs> หนูก็แค่อยากมาระบายค่ะส่งเรื่องมาปรึกษาปัญหาชีวิตเขาก็งอนหนูไปเรียบร้อยแล้วว่าหนูพยายามอธิบายให้เขาฟังแต่เขาไม่รับสายไม่อ่านแชทหนูเลยหนูควรทำยังไงดีคะเอ่อน้องเอมคะพี่จะสามารถรับผิดชอบอะไรได้บ้างไหมเพราะว่า
เออนั่นสิ
แฟนหนูงอนเพราะว่าหนูมาเม้น
รู้ รู้สึกผิดเลยล่ะ
<laughs> นี่บอกแฟนมาเอาเบอร์มาเดี๋ยวพี่อ้อยโทรไปหาเอง <laughs> คือจริงๆแล้วตอนนี้คือพี่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องงอนหนูอ่ะหมายถึงว่าน้องกับเขามีปัญหากันอยู่หรอและเขาไม่อยากให้น้องเอาปัญหาของเขามาเล่าให้พวกพี่ฟังหรือเปล่า
อืม
แต่ถ้าหนูเป็นคนที่ไม่ได้มีปัญหาต่อกันเขาจะมางอนหนูเรื่องอะไรอะคะเออก็ไม่รู้เหมือนกันเขาคือเขากลัวว่าแบบเขาร้อนตัวเรื่องอะไร
อืม
เพียงแต่น้องก็ลองอธิบายดูว่าการที่หนูเข้ามาคอมเมนต์เพราะหนูอยากจะเรียนรู้ชีวิตของคนอื่นบ้างหนูอยากได้วิธีคิดไปทำให้ความรักของน้องกับแฟนดีขึ้นบ้างเอ้าเราไม่ได้เป็นข้ออ้างนะมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆอะค่ะ
แต่มันน่าตกใจตรงที่บอกว่าหนูพยายามอธิบายให้เขาฟังแล้ว
ค่ะ
เขาก็ไม่รับสายและไม่อ่านแชทด้วย
ค่ะ
คือเดี๋ยวก่อนนะน้องเอม
ค่ะ
พี่แอบแปลกใจว่าถ้ามันว่ามันเรื่องแค่นี้เองอะมันทำให้ความสัมพันธ์ของน้องมีปัญหาขนาดที่เขาไม่รับสายโทรศัพท์และไม่อ่านแชทเลยอะ
ค่ะ อืม
มันน่าจะมีอะไรผิดปกติมากกว่านี้หรือเปล่า
เออหนูมีปัญหาอะไรกับเขาก่อนไหม
อืม
คือไม่รู้เหมือนกันนะหรือว่าอันเนี้ยเขาก็เลยแบบว่าอ๋อได้ทีล่ะฉันไปเลยดีกว่า
มั่วเลยมั่วเลย
มั่วเลยมั่วเลยหรือเปล่านี่อันนี้ใช้พี่อ้อยพี่ฉอดเป็นเครื่องมือนะคะ <laughs> นะเพราะฉะนั้นเอมถ้าเกิดว่าหนูไปฟังคำตอบของหนูอยู่เนี่ยช่วยโพสต์หรือว่าเข้ามาใน inbox ก็ได้นะเอาเบอร์แฟนมาหน่อยสิพี่อยากคุยเลยเนี่ย
ค่ะ อืม
คือพี่อยากรู้ว่ามีอะไรหรือเปล่าคือพี่ก็ไม่อยากให้การที่น้องเข้ามาคุยกันในเพจเป็นปัญหาที่ทำให้ความรักของน้องพังทั้งที่พี่ก็ยังนึกถึงเหตุผลไม่ออกจริงๆว่า
ค่ะ
คืออะไร
จริง ๆ มันคือการเข้ามาเรียนรู้
ค่ะ
เรื่องราวของคนอื่นเนาะ แล้วเราก็มาแลกเปลี่ยนมาเรียนรู้กัน
ใช่
ซึ่งมันก็ไม่เห็นมีอะไรจะเป็นเรื่องผิด ยกเว้นเขาจะมีอะไรบางอย่างที่ไม่อยากเปิดเผย
ค่ะ
นั่นแหละ อันนั้นจะน่ากลัว
และคิดว่าการที่ส่งเข้ามาหาพี่อ้อยพี่ฉอดจะทำให้หนูรู้ทันอ่ะอันนั้นก็เป็นอีกแบบ
อืม ค่ะ ส่วนใหญ่ผู้ชายมักจะไม่ค่อยชอบให้ผู้หญิง
นะ
หรือแฟนเขาอะฟังพวกเรา
จริงๆโดยส่วนใหญ่นะแต่ก็มีเยอะนะคะที่เขาบอกว่าก็ฟังอยู่ครับบางทีผมก็ฟังด้วย
อืม
อ่ะก็แล้วแต่ก็ก็ถือว่าแต่แต่แต่ละบุคคลนะคะเราก็ไม่ฝืนใจกันเพียงแต่แค่รู้สึกว่ามันมีเหตุผลน้อยไปหน่อยสำหรับการที่หนูเข้ามาคอมเมนต์ในเพจแล้วกลายเป็นเหตุผลที่เขาจะไม่ฟังเหตุผลแล้วก็พยายามที่จะเลิกหรือหายตัวไปเลย
ค่ะ อืม หรืออาจจะต้องดูด้วยว่าเขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งแต่ต้นหรือเปล่า
ค่ะ
คือแบบอะไรนิดอะไรหน่อยก็ ก็งอนก็ไม่พูดด้วย อะไรอย่างเงี้ยเหรอ เหรอคะ ซึ่งจริงๆมันก็ไม่น่างอนด้วยเรื่องแบบนี้ด้วยเนาะ
อืม ใช่ใช่
เรื่องแค่นี้เอง
นะคะ
ค่ะ
นะเอมนะมาฝากเบอร์ไว้หน่อย
ส่งข่าวหน่อยนะเอม พี่อยากรู้เหมือนกัน
<laughs> นะคะน้องมีสุขค่ะแฟนไปทำงานต่างประเทศส่วนหนูเลี้ยงลูกสองคนอยู่กรุงเทพปีแรกก็โทรคุยกันดีคิดถึงกันดีพอหลังๆมาเขาติดเล่น
ค่ะ
Facebook แล้วก็ไม่สนใจลูกเมียเลยไลน์ก็ไม่อ่านข้ามวันข้ามคืนก็ยังไม่ตอบแต่ออนเฟซนะคะเขาน่าจะติดผู้หญิงในเฟซสักคนหนึ่งอยู่หนูก็เลยน้อยใจจนมาอะไรนะจนมาทะเลาะกันหนูเลยเปลี่ยนเฟซใหม่เพราะเขาไม่สนใจเราแล้วแล้วเขาก็มาขอเพิ่มเพื่อนเฟซใหม่ของหนูหนูก็รับพอเขามาเห็นว่ามีผู้ชายมาคอมเมนต์ในเฟซใหม่หนูแค่นั้นแหละก็ด่าหนูเลยค่ะก็กลายเป็นทะเลาะกันอีกจะแก้ปัญหายังไงดี
อืม อืม
เอ๊ะเขาเอาแต่ใจไปนะ พอตอนที่เขาละเลยเราไม่เห็นเขารู้สึกผิดเลยอะ
ค่ะ
แต่พอหนูมีเฟซใหม่แล้วมีผู้ชายมาทักทำเป็นหึงทำเป็นหวงเดี๋ยวจ้าถ้าหึงหวงช่วยดูแลฉันดีๆด้วยอะ
เหมือนหาเรื่องไงไม่รู้
ใช่
อืม
หนูเลยโดนด่าทั้งขึ้นทั้งล่อง
ค่ะ
<laughs> คือทำไมอะโดนโดนด่าอยู่เรื่อยๆเลยอะกลายเป็นทะเลาะกันอีกจะแก้ปัญหายังไงดีหนึ่งหนูต้องมีสติมากกว่าเขา ถ้าเกิดเขาจะชวนทะเลาะหนูนิ่งๆก่อน เพราะหนูรู้สึกว่าไม่เห็นเป็นเรื่องที่ต้องทะเลาะเลย
ค่ะ
ผู้ชายมาคอมเมนต์ก็หนูไม่ได้ไปคอมเมนต์ตอบนี่นา
อืม
ไม่ดีหรือเธอจะได้เห็นด้วยว่ามีใครอยากเข้ามาคุยกับฉันบ้าง เธอจะได้เห็นไงเพราะว่าการมี Facebook ก็คือการที่เราคุยกันสองคนและเราก็ได้เห็นคนอื่นมาคุยด้วยแต่ถ้าไม่อยากให้คนอื่นมาคุยด้วยเราก็คุยกันบนโลกความเป็นจริงไม่ต้องไปอยู่ในโซเชียล
ค่ะ
มันคือแค่นี้เอง
คือถ้าเราตั้งใจที่จะมีเฟซอันใหม่เพื่อที่จะมีผู้ชายคนใหม่ เราคงไม่รับเขาเป็นเพื่อนมั้ง
ค่ะ ใช่มันแค่นี้เอง
จะไปรับเขาเป็นเพื่อนให้เขามาเห็นทำไม
ค่ะ
เออ
นะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่ว่าเขาเอาแต่ใจเกินไป และอีกอย่างหนึ่งการติดเล่น Facebook แล้วไม่สนใจลูกเมียเลยพี่ว่าเกินไปหมดเราจะสนใจแต่โลกโซเชียลจนไม่สนใจคนในโลกความเป็นจริงเป็นไปไม่ได้นะคะพี่อ้อยพูดเสมอว่าเฮ้ยเงยหน้าจากจอบ้างคนข้างๆจะมีตัวตนเพราะบ่อยมากที่เรามัวแต่จ้องมองแต่จอจนไม่รอเจอหน้าคนใกล้ๆตัวเลย
ค่ะ
อย่าให้คนใกล้ๆอยู่ใกล้เราแล้วเหงากว่าโสดเพราะในที่สุดแล้วเราอยู่บนโลกความเป็นจริงนะ คุณอยู่ในโลกแห่งหน้าจออยู่ตลอดเวลา คุณใส่ใจแต่คนไกลๆ แล้วละเลยหัวใจคนใกล้ๆหรือเปล่า
ค่ะ เราไม่ต้องทะเลาะกันน่ะค่ะ เราอยู่นิ่ง ๆ
ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาที่สามารถจะคุยได้ก็ลองคุยกันเนาะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาคืออะไร
ค่ะ
เขาเอาแต่เล่น Facebook นะ เวลาเรา ส ติดต่อไปอะไรไปก็ไม่ยอมอ่าน LINE ไม่ยอมพูด ไม่ยอมจา ไม่ยอมตอบ
ค่ะ
แล้วพอถึงเวลาก็จะมาทะเลาะกันอยู่ในเรื่องของเฟซ ปิดไว้เฟซไปเลยให้หมด ไหม แล้วก็
จบจบไปเออ
แล้วก็เอาชีวิตมาแบบเป็นใช้ชีวิตแบบส่วนตัวแบบครอบครัวของเรากันต่อดีกว่าไหม ถ้าเกิดไอ้การใช้ Social มันมีปัญหามากนักกับชีวิต
ค่ะ
ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องใช้ Social นี่นา
ใช่
เราก็ใช้วิธีคุยกันด้วย ส การสื่อสาร เครื่องมือสื่อสารตามปกติ ชีวิตครอบครัวเราจะเป็นปกติสุขกว่าไหม
ค่ะ
เนาะ
จับมือมองตากันบ้างค่ะ อย่ามัวแต่มองจอ
อืม
แล้วก็ถามกันเลยว่า เฮ้ย เราต้องการแบบไหน เขาต้องการแบบไหน
ค่ะ
บางทีการสื่อสารกันอาจจะเป็นทางหนึ่งที่ทำให้ชีวิตคู่เรารอดนะคะ มีอะไรคุยกันไม่สำคัญเท่า มีอะไรเราฟังกันหรือเปล่าด้วยนะ
ค่ะยิ่งอยู่ไกลกันแบบนี้
ค่ะ ใช
แล้วห่นูต้องเป็นคนลำบาก ต้องเลี้ยงลูก สอง คน
ค่ะ
เขาก็ไปทำงาน โอเค ความจำเป็นของชีวิตทำให้ต้องอยู่ไกลกัน ก็อย่าเอาไอ้ตัวเรื่องของแบบเครื่องมือติดต่อสื่อสารที่มันเป็นปัญหาในการดึงเอาคนนู้นคนนี้เข้ามาวุ่นวายด้วย
อืม
ตัดทิ้งไปแล้วกลายเป็นว่าเรามาสื่อสารกันเองในครอบครัว เพื่อให้ชีวิตครอบครัวของเรามีความสุขน่าจะดีกว่าไหม
ค่ะ
นะ ค่ะ
ต้องฉกเรื่องด่าทุกครั้งที่มีประเด็นมาอีกหนึ่งคนนะคะ
ใช่ ใช่
น้องเล็กนะคะ
ค่ะ
คำถามคือแฟนหนูชอบเข้าไปดูเว็บไลฟ์สด ไลฟ์สดแบบ สิบแปด บวกด้วยนะคะ
อืม
ที่เน้นการโชว์โป๊ จริงๆน่าจะเกินคำว่าโป๊ไปแล้ว เขาก็ไม่ได้ดูให้เราเห็นนะคะ แต่เวลาที่หนูไปเจอในประวัติการเข้าเว็บของเขาแล้วเห็นอะไรพวกนี้เนี่ย หนูรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ คือมันรู้สึกไม่ดีอะค่ะ แล้วก็ไม่ชอบยังไงก็ไม่รู้ กับการที่แฟนแอบดูพวกนี้ ถามว่าเข้าใจอารมณ์ผู้ชายไหมก็เข้าใจนะ แต่กับเรื่องการไปดูผู้หญิงโชว์แบบไลฟ์สดโชว์โป๊แบบนี้เนี่ยมันไม่โอเคอะค่ะ เหมือนไม่เกรงใจเราเลย เคยพูดกับเขาตรงๆว่าไม่ชอบ แต่เขาก็ยังแอบดู จะแก้ยังไงดีอะคะ หนูไม่ได้คิดมากคิดเยอะไปเองใช่ไหมคะพี่ๆ
<chuckles>
มันเป็นเรื่องรสนิยม
อืม
เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
อันนี้บอกว่าไม่ได้ เขาบอกว่าแอบดู แต่จริง ๆ แล้วแอบยังไงวะ เรา เราไป เราก็ไปเจอ
คือมันจะขึ้นมาในประวัติของการเข้าเว็บ
<chuckles> เออ
คือ
นั่นน่ะสิ แปลว่าแอบไม่ได้จริง
อืมใช่ค่ะ ไม่รู้นะพี่ พี่มองกลางๆอย่างนี้ก่อน คือผู้ชายบางคน ไอ้สิ่งเหล่านี้มันก็เป็นสิ่งที่เป็นความรื่นรมในชีวิตเขาอะ
ค่ะ
แต่ไม่รู้ไอ้ความรื่นรมในชีวิตเขาเนี่ย มันสุดแค่ตรงนี้หรือเปล่า ถ้าบังเอิญว่าน้องยิ่งไปพยายามแบบ ฉันไม่ชอบ ไม่เอานะ อย่านะ หรืออะไรก็ตามที
อืม
เขาก็ต้องมีวิธีการในการที่จะไปหลบไปซ่อน และกลัวว่าจะไม่ไปหลบซ่อนแค่การดูเว็บโป๊อย่างเดียวไง กลัวจะไปหลบซ่อนในรูปแบบอื่น ถ้าเราลองเปิดใจกลางๆได้ไหมคะ คือก็เราก็บอกว่า เอ้ย เราก็ไม่ได้แบบแฮปปี้นะ แต่ว่า เออ ก็ลดลดลงหน่อยก็ได้นะ คือเป็นการสื่อสารกันอย่างดีๆอะค่ะแต่เราก็ต้องเปิดใจกว้างๆในบางเรื่องเหมือนกัน
ค่ะ อืม แต่คือเข้าใจ เข้าใจนะว่า เออ ในมุมของเราที่เป็นผู้หญิงอะพี่อ้อย
ค่ะ
คือในความเป็นแฟนน่ะค่ะ บางทีมันมีอย่างอื่นนอกจากความรักเนาะ
ใช่
มันอาจจะเป็นเรื่องของแบบพวก
ค่ะ
เขาพูด ใช้คำว่าศรัทธา อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดูแบบสูงส่งเข้าใจยากไปแต่บางทีมันก็อาจจะต้องทำให้คนที่อยู่กับเรานั้นเนี่ย
ค่ะ
เราก็ต้องมองเห็นเขาว่าเขามีค่าคู่ควรกับความรู้สึกดีๆของเราอะ เวลาเราเห็นเขาทำอะไรไม่ดี
ค่ะ
เช่น เช่น สมมุติเอาง่ายๆ สมมุติว่าเราเห็นแฟนเราไป ไปติดยาหรือไป เอ่อ จี้ปล้นชิงทรัพย์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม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 
เราก็คงรู้สึกแย่ เพราะฉะนั้นไอ้หมวดของการที่แบบไปดูโป๊ะอะไรต่างๆ
ค่ะ
มันก็จะเป็น มันไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่ามันก็เป็นหมวดหนึ่งที่ทำให้รู้สึกแบบ ว้า ทำไมแฟนฉันเป็นคนแบบนี้ล่ะ มันจะมีความรู้สึกแบบนี้ได้
อืม
ซึ่งพี่เข้าใจ
ค่ะ
แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะว่าใดๆก็ตามในความเป็น เป็นแฟนกัน อีกคนนึงจะหยุดทำอะไรก็ตาม เมื่อรู้สึกว่าสิ่งนั้นมันไปกระทบกระเทือนหัวใจ
ค่ะ
ของคนอีกคนนึง เรารักกันนะคะ เราก็ไม่อยากทำอะไรในสิ่งที่ทำให้แฟนเรารู้สึกไม่ดี รู้สึกไม่สบายใจ หรือใดๆ แต่ว่าในฝั่งเรา พี่ก็เห็นด้วยกับพี่อ้อยว่า เราอาจจะต้องใช้วิธีในการสื่อสารที่นุ่มนวลพอ
อืม
ที่ไม่ใช่เป็นเรื่องของการไปบังคับกดขี่ข่มเหงจิตใจเขาว่าแหม
ค่ะ
ฉันจะหาความสุขอะไรแบบนี้ก็ยังไปแบบไปขวางทางเขาอะไรแบบนั้น แต่เพียงแค่ให้รู้สึกว่าแบบ
ค่ะ
เออ เรารู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคเลยนะ แล้วถ้าเกิดมันมีใครมารู้มาเห็นเข้า
อืม
แล้วเขาไปพูดกัน เราก็ไม่อยากให้ใครเขามองแฟนเราในทางไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็อาจจะต้องใช้วิธีลอง ลองเตือนกันแบบนุ่มนวลดูก่อน แล้วดูซิว่าวิธีตอบกลับของเขาอะคือแบบไหนยังไง
ค่ะ คือถ้าเขาไม่ได้ไปออกนอกลู่นอกทางขนาดที่จะต้องทำความเสียใจให้กับเราอะ
อืม
บางเรื่องต้องอนุโลมเหมือนกัน เพราะเขาอาจดูก็ดูที่บ้าน
ค่ะ
ดูก็ยังดูอยู่ที่บ้าน แค่กลัวว่าเมื่อไหร่ก็ตามทีที่เราอาจจะไปเคร่งครัดกับบางเรื่องที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด แม้ว่าความสุขของเขามันก็เป็นแค่นี้เอง คือบางทีเรื่องเดียวกันค่ะ แต่ละคนให้ความสำคัญแตกต่างกันนะ
อืม
เขาเองอาจมองว่าก็แค่นี้เองนะ มันทำไมหรือ ก็เป็นสามีภรรยาไง ก็ทำให้เห็นเห็นเลยไง มันเป็นแบบนี้ไง
ค่ะ
นะคะ อันนั้นก็มุมหนึ่ง เพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของคนสองคนตกลงกัน
เออพี่ว่าเอาจริงๆมันเหมือนกับเราต้องพยายามควบคุม
อืม ค่ะ
ให้ได้โดยที่ไม่ให้เขารู้ว่าเราควบคุมอะ
ค่ะ
เนาะเออดูแลสถานการณ์ยังไงที่แบบว่าอยู่ในแบบ
อืม ค่ะ
อยู่ในสิ่งที่เราแบบอยู่ในสายตาเราอยู่ในการ control ของเรา พอมันเกินเลยหน่อยก็อาจจะต้องคุยกัน
ค่ะ
ถ้ามันอยู่ประมาณนี้ เอาโอเคประมาณไหนที่เราทำใจได้พี่ว่าคงต้องอยู่แถวๆนั้นแหละค่ะ
อืม ค่ะ หรือแม้แต่ โหยเธอดูแบบเนี้ย เราเซ็กซี่ไม่เท่าคนเหล่านี้หรือเปล่าเนี่ยหรืออะไรก็ตามทีเล่นทีจริงทีหยอดทีหยอกบ้าง
อืม ค่ะ
ว่าจะออกมาเป็นคำตอบรูปแบบไหน แต่เชื่อเถอะการบังคับไม่ช่วย
อืม
จะยิ่งทำให้เขาทำแบบที่เราไม่เห็น
บังคับหรือสั่ง
ค่ะ
หรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็ยิ่งทำให้เขาแบบ เออ ไปแอบทำ เดี๋ยวมันก็ยิ่งไปกันใหญ่
ใช่นะคะ หวังว่าน้องจะสามารถรับมือได้เนอะ วันนี้ต้องยอมรับว่าโลกโซเชียลมันมีผลต่อโลกความเป็นจริงเยอะขึ้นมาก
ค่ะ
ต่อให้แต่ก่อนเราจะรู้สึกว่าทำไมอ่ะการแท็กรูปไปหาไม่ได้เธอต้องซีเรียส อ๋อยอมรับก่อนว่าซีเรียส <laughs> ผมก็งงว่าอ้าวทำเป็นแฟนกันแท็กรูปไปหาไม่ได้ล่ะทำเป็นแฟนกันแล้วเราไม่สามารถที่จะโพสต์ภาพคู่ได้ล่ะเพราะมันก็เป็นวิถีชีวิตของคนในวันนี้ค่ะที่เราก็มีโลกของโซเชียลคู่ขนานไปกับโลกของความเป็นจริงเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราจะรักใครคนหนึ่งมากๆเราควรจะต้องซื่อสัตย์กับเขาทั้งในโลกความเป็นจริงและในโลกโซเชียลด้วยไม่ใช่สามารถมีแฟนทาง Facebook ได้มีไปหยอดหยอดทาง ไลน์ ได้ก็ไม่ใช่อยู่ดีเพราะถ้ามารู้ที่หลังยังไงก็ตามมันก็พังความสัมพันธ์อยู่ดีเช่นกันนะคะนะวันนี้ค่ะต้องขอบคุณนะคะกับหลายๆคำถาม
ค่ะ <coughs> สำหรับเจ้าของคำถามทุกคำถามเนาะที่ส่งเข้ามา
ใช่
ยังส่งเข้ามาได้เรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
ก็เข้าไปที่พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนี่แหละ แล้วก็
ค่ะ
แล้วก็มีอะไรก็ฝากไว้ เดี๋ยวเราก็จะรวบรวม แล้วก็จับประเด็นเนาะ
ค่ะ
ใครที่ถามมาด้วยเรื่องราวประเภทไหน
ค่ะ
กลุ่มไหนหรือประมาณไหนก็เข้าไปตามหัวข้อกันละกัน
ค่ะแล้วก็จะมีการตั้งชื่อตอนในแต่ละครั้งของการเจอกันในพี่อ้อยพี่ฉอดพอด่แคสต์นะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งรายการฝากไว้ด้วยหนึ่งพอดแคสต์ค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งคือจะมีคนมานั่งคุยกันด้วยนะคะมานั่งคุยกันปรึกษาปัญหาความรักกันออกอากาศทั้งทางช่องอมรินทร์ทีวี
ค่ะ ใช
เอช ดี ช่องสามสิบสี่ด้วยแล้วก็มีกันทั้งในรูปแบบของพอดแคสต์ด้วยนะคะเข้าไป search ได้เลยใน Apple Podcast แล้วก็ในแอป Podcast ที่มีอยู่แล้วนะคะ search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัว
ค่ะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเห็นหน้ากัน
ค่ะ
ดูทางทีวีนะคะก็อมรินทร์ทีวี
ค่ะ
เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ ทุกวันจันทร์
ค่ะ
สี่ทุ่มครึ่งนะคะ
อ่า
ก็ไปดูกันตรงนั้นก็ได้
ใช่นะคะดูแลสุขภาพร่างกายและจิตใจนะคะวันนี้โควิดยังไม่ได้ไปจากพวกเราเท่าไหร่
นะคะ ค่ะ
ยังต้องเคร่งครัดกับตัวเองทั้งเรื่องของหน้ากากเรื่องของเจลแอลกอฮอล์วันนี้กว่าเราจะได้ฉีดวัคซีนกันคงอีกพักหนึ่งเพราะฉะนั้นก่อนจะเชื่อมั่นในวัคซีนเราเชื่อมั่นในหน้ากากของเรากันก่อน
ค่ะ
นะคะไปแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้ว ใครมีเรื่องราวอยากถามพวกพี่ ทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ